MDRT Speaker and ซี โอ ที ซี โอ ที สี่ ปีนะครับ MDRT หก ปีครับ แล้วก็เป็น MDRT สองพันยี่สิบห้า Miami เรียบร้อยครับอ่า
เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับที่ปรึกษาการเงินไทยอย่างแน่นอนครับ
It's a main platform. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง ATP Diary นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้พิเศษสุดๆ แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับงานสัมมนาการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือสัมมนา MDRT นะครับโอ้ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ประเทศ CANADA นะครับ รัฐ VANCOUVER นะเรากำลังจะเตรียมตัวเนี่ยเข้าไปที่งานสัมมนา MDRT สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ Convention Hall ของ VANCOUVER นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในว่า ตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกจนวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง และพิเศษสุดๆ คือรอบนี้ผมถูกเชิญเป็นวิทยากรบนเวที MDRT โลกด้วย นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู แล้วก็เข้าไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่ครับเรากำลังจะไปที่จุดลงทะเบียนนะครับที่บริเวณ main platform นะครับนี่พี่อ๋ำนี่น่ารักไหมนี่แล้วก็น้องบูม First Time MDRT นะครับ นะไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะนี่จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับสำหรับ First Time แล้วก็ Many Time MDRT นะครับจะมี คิว อาร์ Code แบบนี้ครับ
ใช
นี่เขาจะมีส่ง
่
คิว อาร์ Code ให้ทางอีเมลอ่านี่แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ก็จะให้เอาเราพาสปอร์ตของเราครับมาโชว์แล้วก็เช็คว่าชื่อตรงไหม พามาดูคนที่ติด ซี โอ ที ครับนี่
อืม
ซี โอ ที tag จะเป็นแบบนี้ tag จะพิเศษกว่าคนอื่นเขานะครับ นี่ครับนี่ Court of the Table จะเป็นอย่างนี้ นี่ Court of the Table นี่เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนของเราบ้างแล้วนะครับ นี่มี คิว อาร์ Code เรียบร้อย เลือกภาษาแล้วก็โชว์ คิว อาร์ Code นี่เขาจะมีให้เราเลือกภาษานี่เรียบร้อยแล้วก็โชว์ คิว อาร์ Code แบบนี้แค่นั้นเองเรียบร้อยแล้ว yeah
And your ribbons.
yeah นี่ MDRT Speaker and ซี โอ ที yeah ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนของ First Time MDRT กันครับ ไป First Time ครับ
รอบัตร
เอาเลยครับทุกคนเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ นี่พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนี่เราจะมีป้ายแบบนี้มาเนาะซึ่งในป้ายแบบนี้ครับเขาก็จะมีบอกนี่เลย มีชื่อประเทศที่เรามานะครับ แล้วก็ qualify MDRT ปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลย ตรงนี้เราจะเรียกว่า badge นะครับ badge มีอะไรบ้าง badge จะมี badge member badge speaker นะครับ เพราะว่าเราเป็นวิทยากรสำหรับปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี badge ของตัวนี่เลย อันนี้คือ Court of the Table นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น ซี โอ ที นะครับ ต้องเป็นคนที่มีผลงานเนี่ยมากกว่า สาม เท่าของ MDRT แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว พี จี เอ Volunteer นี่อันนี้นี่นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่สมัครเป็น พี จี เอ ครับ ก็คืออาสาสมัครคอยดูแลแล้วก็คอยประสานงานให้ความช่วยเหลือสำหรับเหล่าบรรดา First Timer ทั้งหลายครับ เอาละครับ แล้วก็โซนต่อมานะครับที่อยากพาทุกท่านเข้าไปนะครับ นี่โซนช้อปปิ้งนะครับ เราเรียกโซนนี้ว่า MDRT Store นะครับ ซึ่งในโซนนี้เขาจะมีของขายเยอะมาก เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีของอะไรขายบ้างนี่ครับ มีมาถึงนี่ให้ให้นี่ใบเบ้อเร่อเลยตะกร้านะครับ แล้วก็จะมีของเยอะมาก เรียบร้อย เอาละครับทุกคนครับ แต่ว่าก่อนที่เอ่อเราจะกลับบ้านกันนะครับพอดีว่าวันนี้นะครับเป็นวันแรกของวันลงทะเบียนนะเพราะฉะนั้นจะมีหนึ่ง session ครับที่วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักนะครับนั่นก็คือ session ของ พี จี เอ Volunteer นะครับนั่นก็คือการที่เราจะมาปฐมนิเทศคนที่สมัครเป็น พี จี เอ กันนะครับ พี จี เอ ก็คือนี่เนี่ยที่มีป้ายเนี่ย พี จี เอ เนาะก็คือเป็น Volunteer เป็นอาสาสมัครนะครับเพื่อดูแลเหล่าบรรดา First Time ที่มาจากทั่วโลกครับ เอาละครับทุกคนครับ สำหรับ session นี้นะครับจะเป็น
Some of you are here
session
because you want to make new friends
พี จี เอ หรือว่า Volunteer นะ ครับที่เขาจะให้เราอะสามารถสมัคร
from friends from around the world.
เข้ามาได้นะเป็นอาสาสมัครเนี่ยเราจะได้ tag ตัวนี้นะครับ
Some of you are here because, like what the video say,
แล้วก็เขาจะมีการปฐมนิเทศสำหรับคนที่เป็น
this is a good path for M D to M D R T leadership.
พี จี เอ นะครับ <laughs> นะ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
Some of you are here because you want to give back to M D R T
วันนี้เขาจะ ปฐมนิเทศอะไรบ้างเพื่อแบบ แจกแจงงาน
and you find that this is a good place to start.
แจกแจงหน้าที่ ให้กับคนที่เป็นพี
Some of you are here because you believe in the action by now.
จี เอ สำหรับตลอด เวลาสี่ วัน หลังจากนี้ครับไป
Most of you are here. But during those times, I had, I was disconnected with M D R T. I feel to kick off our annual meeting. Please welcome our twenty twenty-four President Greg Gagne.
เอาละครับทุกคนครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับระหว่างทางนะครับเรากำลังจะเดินไปที่ลานห้องเขาเรียกว่าห้อง focus session นะครับเป็นจุดที่เราน่ะจะไปทำหน้าที่ พี จี เอ นะครับก็ตลอดทางเลยจะมีป้ายแบบนี้ให้เรา นี่นะครับเป็นป้ายบอกว่าไปห้องไหนบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปไปกันเลยแล้วกันห้องที่เราจัดกันคือห้องนี้ครับเป็นห้อง Park View หนึ่ง สอง สามครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องดีกว่าในห้องจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปดูเขาบีฟกันว่าเขาจะบีฟแล้วก็แบ่งหน้าที่กันยังไงครับไปไปดูกัน เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้องที่เป็นห้อง Focus Session ที่จะใช้ในวันจริงนะครับเขาก็จะพามาดูก่อนว่าหน้าที่ของเราแต่ละคนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเขาบีฟกันครับ แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศของวันแรกเนาะในส่วนของ Pre-Day นะครับการ เปิดให้ลงทะเบียน MDRT ในวันแรกเราบอกว่าคึกคักมากๆแล้วก็มีทั้งคนไทยคนต่างชาติเข้ามาเยอะมากเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตกลับบ้านไปเตรียมตัวก่อนเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้นะครับเราต้องเตรียมตัวที่จะมาเข้าร่วมสัมมนากันตั้งแต่เช้านะครับก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศตลอด สี่ วันหลังจากนี้มาให้ทุกคนได้ดูโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย แล้วก็สำหรับนี่ครับเราเรียนกันมาทั้งวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีพักเบรกกันบ้างนะงั้นเดี๋ยวจะวันนี้จะพาไปทานบริเวณศูนย์อาหารที่เราเนี่ยทำการหามาแล้วว่าอยู่ใกล้ Convention Center งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูศูนย์อาหารบริเวณแถวๆนี้กันครับไปหาอะไรกินกันหิวแล้ว สวัสดีครับทุกคน Good Morning นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day วันนะครับสำหรับงานสัมมนา MDRT นะนี่เป็นไงวันนี้ผมแต่งตัวเท่ไหมนี่นะครับแต่งตัวเท่ไหมดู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 นี่ นี่ เราใส่ชุดไทยกันด้วยนะวันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้ครับสำหรับงานสัมมนา MDRT นะครับจัดขึ้นเป็นวันแรกนะครับหรือว่า Day วันเนาะซึ่งในวันนี้คนไทยนะครับก็จะมีการรวมตัวกันแล้วก็นัดกันนะเพื่อใส่ชุดไทยนะครับเข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ ซึ่งงานสัมมนาของเราอะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม โซนนะครับซึ่งโซนที่ หนึ่ง เราเรียกว่า Connection Zone เป็นเวทีเหมือน Pitch Idea กันอะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับโดยที่โซนนี้ต้องบอกว่าดูเด็ดเผ็ดมันมากๆนะแล้วก็โซนที่ สอง เรียกว่า Focus Session นะครับจะเป็นห้องใหญ่อยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโซนนี้ครับยังมีคนคอยแปลภาษาให้เราด้วย แล้วก็โซนสุดท้ายโซนที่ สาม ครับเราเรียกว่า Main Stage นะครับหรือว่าเป็น Main Platform คือเป็นแบบเวทีใหญ่เลยอลังการงานสร้างมากๆนะครับซึ่งวันนี้ครับโซนที่เปิดจะมีแค่โซนเดียวสำหรับวันแรกเนาะนั่นก็คือโซน Connection Zone นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือวันนี้ครับเราก็จะมีเพื่อนของเรานะครับก็คือคุณอะตอมพลชาจะได้เป็น speaker สำหรับเวที Connection Zone ด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป
วันที่เข้ามาในอาชีพตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ครับตอมเข้ามาในธุรกิจประกันชีวิต โดยที่บอกกับตัวเองว่าคำถามคำถามหนึ่งที่ตอมตั้งตั้งแต่วันแรกเลยก็คือ ถ้าวันนี้ตัวแทนประกันชีวิตมีใบอนุญาตตัวแทน วิชาชีพแพทย์เขาก็มีใบประกอบ วันนี้คนมีปัญหาเดินหาหมอได้ทำไมคนมีปัญหาการเงินจะเดินหาตัวแทนประกันชีวิตแบบเราไม่ได้
ฮัลโหล สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บนี่ครับ เมื่อกี้จบไปแล้วนะครับสำหรับ session ที่พี่อะตอมเป็นวิทยากรเนาะ
ครับ
นะครับก็เลยบอกว่าขออนุญาตเอ่อมาสัมภาษณ์พี่อะตอมนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเป็นวิทยากร MDRT Speaker ครั้งแรกนะที่ VANCOUVER ครั้งนี้ครับ
อ่าก็ตื่นเต้นมากๆเนาะเพราะว่าคนเยอะครับเป็นหลายร้อยเลยเมื่อกี้ที่นั่งดูเราอยู่เนาะแล้วก็ ดีใจครับที่เราได้แบ่งปันวิธีการทำงาน แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะแบบพูดกับคนไทยที่เป็นที่ปรึกษาการเงินครับ
ไอพี่ตอมอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่อยากแบบเอ่อพัฒนาตัวเองหรืออยากจะเป็นแรงบันดาลใจอะไรให้กับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เผื่อในอนาคตมีคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะเป็น speaker MDRT บ้าง แบบพี่อะตอมเลยนะครับอ่าอยากฝากอะไรนิดนึงครับ
ก็ทำอย่างเต็มที่ครับ เราก็ทำอย่างมีจุดมุ่งหมาย ถ้าเราโฟกัสมันอย่างถึงที่อะยังไงมันก็ผลลัพธ์มันก็ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็จะได้มาเป็นวิทยากรได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับที่ปรึกษาการเงินไทยอย่างแน่นอนครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ๆ ครับ สุดท้ายพี่ตอมครับ ฝากช่องหน่อย ฝากช่องนิดนึง
อ่าติดตามได้ที่ Diary การเงิน Money Diaries ได้ทุกช่องทางครับ
โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ Special Session ของเรานะครับ อีกหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คือ Session ซี โอ ที แล้วก็ ที โอ ที นะก็คือ Court of the Table แล้วก็ Top of the Table นะครับ
Thoughtful service you consistently deliver to your clients.
เอาละครับทุก คนครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ใน ห้องของ ห้อง session พิเศษเรียบร้อยแล้วนะ ครับนั่นก็คือห้องของ
As we get started,
Court of the Table แล้วก็ Top of the Table นะครับ Court of the Table ต้องมีผลงานประมาณ
I want to recognize everyone among us today. Be recognized.
เจ็ดจุดสอง ล้านต่อปีนะครับ ส่วน Top of the Table เนี่ยต้องมีประมาณ สิบสอง ล้านต่อปีโดยประมาณนะ ซึ่งแปลว่าค่าเฉลี่ยของคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนาะค่าเฉลี่ยคือคนที่มีรายได้ต่อปีประมาณ หก ล้านขึ้นไปถึง สิบสอง
Congratulations on your success.
ล้านบาทต่อปี จาก ธุรกิจประกันชีวิตอย่าง
Whether it's your first time, your fifth time, your tenth time, or even special session and reception have been designed.
เดียวต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราสัมมนา ซี โอ ที ที โอ ที เสร็จนะครับ เราก็จะมี session พิเศษนะครับ เป็น session การเลี้ยงอาหารนะครับสำหรับเหล่าบรรดา ซี โอ ที แล้วก็ ที โอ ที ทุกท่านเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารที่เขาเลี้ยงเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะน่าทานแค่ไหนไปดูกันครับไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในห้อง main platform ของงานสัมมนา MDRT เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความยิ่งใหญ่อลังการของงาน MDRT กันครับ ว้าว It's the main platform.
I can teach each individual in here how to get more time.
I cannot teach you how to get more heartbeats.
ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยเมื่อกี้นะครับ มีทั้งวิชาการที่พูดถึงโลกอนาคตเนาะในส่วนของ เอ ไอ ก็เอาว่าวันนี้นะก็ได้ทั้งความรู้สาระแล้วก็ความสนุกสนานเต็มอิ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าพรุ่งนี้พอดีว่าเป็นวิทยากรด้วย ยังไง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับมาเข้าสู่บรรยากาศของวันที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องสัมมนา Main Platform นะครับของวันที่สองนะครับซึ่งในวันที่สองเนี่ยครับเราจะเปิดด้วย Main Stage นะครับหรือว่า Main Platform เนี่ยตลอดครึ่งวันเช้าเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะครับเรามาตั้งแต่แปดโมงเราโอ้โหต้องบอกคนต่อคิวกันนะวิ่งเข้าประตูแบบกันให้ควักเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนเช้านี้จะมีวิชาการหรือจะมีเนื้อหาอะไรดีๆ เอากลับไปฝากคนดูกันบ้างไปเลยครับ
เอาละครับ เมื่อกี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ session แรกนะครับก็คือ Main Platform นะตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้าละเนี่ยเรากำลังเดินมาที่อีกหนึ่งโซนนะครับเราเรียกโซนนี้ว่า Connection Zone ซึ่งหัวข้อวันนี้นะครับที่เรากำลังจะเข้าไปฟังนะครับก็คือทำยังไงให้ติด MDRT แบบ Lifetime Member คือต้องขยายความนิดนึงนะครับคำว่า Lifetime Member เนี่ยมันคือการติด MDRT เนี่ยสิบ ปีติดต่อกัน แปลว่าถ้าคุณจะติด MDRT สิบ ปีติดต่อกันได้เนี่ยคือคุณต้องมีผลงานทุกๆ ปีติดต่อต่อเนื่อง แล้วคุณถึงจะเป็น Lifetime Member ได้ หลังจากนั้นก็คือคุณสามารถเนี่ย qualify MDRT ได้ตลอดระยะยาวเลย สิบ ปีต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าวันนี้ครับเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับ นั่นก็คือกับการเป็นวิทยากรบนเวที MDRT Focus Session นะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวที่ห้องก่อน ไป ฮัลโหล โอเคครับ สวัสดี MDRT ทุกคนครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมไอซ์อัตพงษ์เหล่าอนันต์ชัยนะครับ ซี โอ ที สี่ ปีนะครับ MDRT หก ปีครับ แล้วก็เป็น MDRT สองพันยี่สิบห้า Miami เรียบร้อยครับอ่าการสร้าง network market สิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ you must be someone don't be no one คือคุณต้องเป็นใครบางคนที่คน search ชื่อนามสกุลคนคุณใน Google แล้วเขาต้องรู้จักคุณทันทีอะมากกว่านั้นครับคือการทำตลาดเฉพาะทาง เราต้องหาให้เจอว่าณวันนี้stage ของชีวิตเราอะอยู่ตรงไหน สุดท้ายครับ สิ่งที่อยากจะฝากกับพี่ๆครับทุกท่านครับ ต้องบอกงี้ครับว่า วันนี้ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ทำตลาดแนะนำมา สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ใช่จำนวนลูกค้าที่แนะนำหรือบอกต่อกับเรา แต่มันคือ small win ครับ เพราะฉะนั้นครับ small win is not about a result it's about activity ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ มันไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์ครับ มันวัดกันที่การกระทำในวันนี้ต่างหาก ขอบคุณครับ <laughs> เย้
สี่หนึ่งสี่เก้ารอ
โบกมือหน่อยเฮ้
เย้
เอาละครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ห้องโล่งแล้วเนี่ยอยู่จนคนสุดท้ายเลย ต้องบอกว่ามันตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นการบรรยายบนเวทีที่น่าจะทรงเกียรติที่สุดละของชีวิตนะ ก็ต้องบอกขอบคุณโอกาสมากๆเลยครับที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้นะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะต้องถึงเวลาไปพักผ่อนแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้บ๊ายบายไปละสวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ สาม ของงานสัมมนานะครับ MDRT Annual Meeting เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปที่ Main Platform กัน แล้วก็ไปฟังวิชาการช่วงเช้า ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นวันที่ สาม ของงานสัมมนาแล้ว เป็นวันที่เราจะเข้าไปฟัง Main Platform ช่วงเช้า แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายอะครับเราจะไปตระเวนนั่งไล่ฟังใน Focus Session แล้วก็ Connection Zone แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องประชุมอีกทีบ๊ายบายไปละ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ session แรกนะครับที่เป็น main platform เนาะตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ session ถัดไปนะครับนั่นก็คือ Connection Zone นะครับในวันที่สามนะครับต้องบอกว่าวันนี้เรามีวิทยากรที่เอ่อมาจากบริษัทเดียวกันกับผมเนาะก็คือคุณหยก มงคลตั้งมั่นในกิจนะครับเดี๋ยวพี่หยกหรือว่าป๋าหยกของเรานะครับจะขึ้นบรรยายบนเวที Connection Zone เดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจพี่หยกกันครับ <laughs> เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับไปโซนถัดไปนะครับโซนต่อมาเนี่ยมันเป็น focus session นะครับก็คือจะเป็นห้องย่อยแล้วก็ <sighs> เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าไป เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับนั่นก็คือช่วงเวลาการ wrap up นะครับเราก็จะเอาตัวแทนจาก Alliance อยุธยาทั้งหมดนะครับมารวมตัวกันมาแบ่งปันไอเดียซึ่งกันและกันครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่โอ้เจ๋งมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าจะได้ไปประยุกต์ใช้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้กับทีมงาน
วันนี้นะครับงานสำหรับงานสัมมนา MDRT นะครับวันที่ สาม ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแชร์การแบ่งปัน ตอนนี้ทุกคนเคลียร์ session ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนเราก็จะไปหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายไปละ
Niche market เรื่องเนี้ย
อันแรกเป็น sales idea นะครับ
อันนี้คือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง
เป็นโฟกัส
เป็น focus session
โอเคแต่ว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าไม่มี main
ไม่มี main
โอเค จะเริ่มที่โฟกัสเก้าโมง
ใช่ แล้วก็เก้าครึ่งก็ยังมีของคนไทยอีกก็คือน้ำ Finance นะครับ
อ่าโอเค
พูดเรื่อง how to use
สวัสดีครับทุกคนนะครับ เข้าสู่วันที่ สี่ ของการสัมมนา MDRT เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ Convention Center กันนะครับ เออต้องบอกวันนี้จริงๆ แล้วไฮไลท์ของวันนี้นะจะเป็นกิจกรรมพิธีปิดนะครับ หรือว่า closing ceremony นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในตอนบ่ายที่ main platform เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าพิธีกรของเราเป็นใคร แต่ว่าก่อนอื่นเลย ตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็น session ของคนไทยพี่น้ำ Finance นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสิ่งที่วันนี้นะครับในห้อง Focus Session นะครับเราจะได้รับอะไรกลับไปใช้กับการทำงาน แล้วก็กลับไปบอกทีมงานของเราที่ประเทศไทยบ้างไปดูกันไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง Convention Center เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันดูดีกว่าว่าวิชาการในวันนี้จะเป็นยังไงไป
โค้ชเอ่อ The Money Case by Money Coach นะคะ แล้วก็วันนี้มันคือกระบวนการคิดที่น้ำคิดกับตัวเองแบบนี้จริง ๆ นะคะน้ำก็เลยอยากจะแชร์กับทุกคน
เอาละครับจบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมช่วงเช้านะครับ Focus Session นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเราจะไปต่อที่ main platform นะตอนนี้บรรยากาศข้างในช่วงเช้านะครับนี่ตอนนี้กำลังถ่ายรูปรวมกันอยู่นะครับคนไทยนะครับว้าวเย้ เย้เย้เย้เอาละครับทุกคนบรรยากาศของการประชุม MDRT นะครับก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการสัมมนา MDRT เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของตัวกิจกรรม main platform นะครับเข้าสู่พิธีปิดของงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความยิ่งใหญ่อลังการของพิธีปิดของงานเป็นยังไง เอาละครับทุกคนครับจบแล้วนะครับสำหรับงานสัมมนา MDRT นี่เรียบร้อยแล้วนี่ตรงดูข้างบนเราตอนนี้กำลังจบพิธีปิดแล้วนะครับแล้วก็คนค่อยๆทยอยออกจากฮอลล์แล้วต้องบอกว่าตลอดระยะเวลา สี่ วัน สาม คืน หรือว่างานสัมมนา สี่ วันที่เรามาเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสนุกมากได้สาระเยอะมากแล้วก็ได้แนวทางแนวคิดที่เราจะเอากลับไปทำงาน แล้วก็ไปพัฒนาให้กับทีมงาน แล้วก็ให้กับลูกค้าด้วย เพื่อวางระบบในการดูแลแล้วก็บริการลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยนะครับก็ เอาว่าไว้มีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะกลับมาแชร์มาแบ่งปันไอเดียสิ่งที่ได้จากกิจกรรม MDRT ในครั้งนี้ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก จะพยายามเก็บบรรยากาศดีๆแบบนี้ ให้กับพวกเราได้ดูในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย โอเคครับ ต้องบอกว่าสำหรับการมา MDRT ในครั้งนี้นะครับ มันพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าเรามากันเนี่ยในคณะถึง ยี่สิบห้า ท่าน แล้วก็มีพี่ ๆ สมาชิก MDRT จากประเทศไทยแล้วก็จากอาเลียนซ์อยุธยามากันเนี่ยเกือบร้อยชีวิตเลย ต้องบอกว่าการมา VANCOUVER ในครั้งนี้ครับ ได้ทั้งสาระแล้วก็ความรู้บวกกับบรรยากาศ แล้วก็ความสนุกสนานที่สามารถเอากลับไปทำงาน แล้วก็ไปต่อยอดกับการทำงานในธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็ที่ปรึกษาทางการเงินในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับสำหรับครั้งหน้านะครับ MDRT ก็จะจัดที่ไมอามี่นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญทุกคนนะครับไปสัมมนาที่ MDRT ไมอามี่ด้วยกันครับเจอกันปีหน้าครับบ๊ายบาย
ก็ความรู้สึกที่มา MDRT Annual Meeting นะครับ ก็ในฐานะของผู้ฟังก็ได้ประโยชน์มากมายเลย แล้วก็ในฐานะของ speaker เป็นผู้พูดในวันแรกเนี่ย ก็ตื่นเต้นมาก ๆ แต่พอพูดเสร็จแล้วก็โล่งสุด ๆ เลยครับ
สำหรับความรู้สึกของการมา VANCOUVER ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหนึ่งประโยคที่ได้เลย นั่นคือ why not now ครับ ต้องเอากลับไปทำครับ
สิ่งที่มาแล้วประทับใจมากเลยครั้งนี้นะ เราไปเจอทีมงานคนรุ่นใหม่ต่างประเทศประเทศสิงคโปร์เชื่อไหมหัวหน้าทีมอายุ สามสิบ เป็น ที โอ ที และลูกทีม สามสิบ กว่าคนเป็นเด็กมหาลัยที่ยังเรียนอยู่แล้วติด MDRT โอ้โห แม่เจ้าฝากเลยทุกคนต้องมา MDRT เจอกันที่ไมอามี่ครับ
การได้มา MDRT ครั้งแรกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้ได้ energy เราได้มาเติมเต็มสิ่งที่เราตามหานั่นก็คือพลังงานและ mindset และปีหน้าสัญญาว่าจะกลับมาแน่นอนครับที่ไมอามี่ครับผม
สวัสดีครับเฮงนะครับ ถ้าเป็นความรู้สึกของงานสัมมนาเนี่ย พอฟังจบแล้วเอามาใช้ได้จริง เอากลับไปปรับใช้ เชื่อว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย วิธีการขายหรือกลยุทธ์ในการดูแลลูกค้าเนี่ย มันจะต้องดีขึ้นแน่นอน ขอเชิญชวนให้คนที่อยากเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเริ่มก้าวแรกในการมาสัมมนาระดับโลกที่ MDRT ในปีหน้าจัดที่ไมอามี่พบกันครับ
ความรู้สึกของการมา MDRT ในครั้งนี้นะ อันนี้เป็น first time ค่ะ มาก็แบบตื่นเต้นมาก คือบรรยากาศแบบคนทั่วโลกมารวมกันอะคือโคตรแบบได้พลังอะตอนนี้แบบอยากทำงานแล้ว อยากกลับไปทำงานแล้วค่ะ
พี่ก็มาเป็นครั้งที่ สาม ค่ะ การมาแบบมีทีมงานอ่ะ มันมีความสุขมันใจฟูกว่ากันเยอะเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ติดคนเดียวเนาะเรามาฐานะผู้สร้าง เราสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับคนของเราได้ งั้นเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเจอกันที่ไหนคะก้อย
ที่ไมอามี่กันค่ะ
เย้
มาที่นี่เป็นไงบ้างนะคะ ที่นี่สนุกมากแล้วก็คนมาที่เนี่ยเยอะมาก
มาที่นี่เรียกว่าไม่มีออกเพราะว่า energy แบบว่าล้นมาก ๆ นะคะปีหน้าก็เจอกันที่ไมอา
ไมอามี่